ตัวเกรงว่าถ้าเป็นเบาหวานแล้วผ่าแล้วแผลจะไม่ติดนะครับ
ค่ะ
โดยทั่วไปก่อนผ่าตัดเนี่ยเราจะต้องปรับสภาพโรคต่างๆให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมเช่นถ้าเกิดว่าเป็น โรคเบาหวานก็ต้องควบคุมระดับน้ำตาลให้ต่ำกว่า 180 นะครับ โรคหัวใจโรคความดันก็ต้องปรับสภาพความดันให้ เหมาะสมก่อนที่จะทำการผ่าตัดโดยทั่วไปนะครับคนไข้80%ของเราเนี่ยมีโรคร่วมทั้งนั้นเพราะทุกท่านก็อายุเฉลี่ยประมาณ
ค่ะ
75-80 ปีครับ
ค่ะทุกท่านมาแบบ full package เลยนะคะ <laughs> มีโรครุมเร้ามีไหมคะคุณพี่ทั้ง3ท่านมีแน่นอนนะคะ โรคที่มากับผู้สูงวัยมีความดันมีบ้างไหมคะ อ๋อปกติดี ปวดเข่าอย่างเดียวโชคดีไป ดีขึ้นเลยใช่ไหมคะขอเรียนถามอีกหนึ่งท่านนะคะคุณเพิ่มภูมิพัฒน์บ้างนะคะอันนี้ผ่าสองข้างเหมือนกัน โอ้โหนี่ทำพร้อมกันด้วย
ของคุณเพิ่มพูนพัฒน์เนี่ยผ่าทำสองข้างพร้อมกันครับ
ค่ะทีเดียวเลยอะคะ อาการเป็นยังไงคะถึงขั้นต้องผ่าสองข้างพร้อมกันเลย
ปวดค่ะคือเริ่มต้นคือเริ่มเดินเนี่ยจะปวดขาค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าก็ไปทานยาคือแบบขยายกล้ามเนื้อค่ะก่อนที่จะมาทำผ่าตัดใช่ไหมคะนี่มันรักษามา2-3 ปีแล้วค่ะตอนนี้มันไม่ work แล้วค่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้แบบถ้าเกิดยังไงมันนอนเฉยๆมันก็ปวดแล้วค่ะ
โอ้ไม่ได้ขยับก็ยังปวดนะคะ
ค่ะคือแบบว่ามันก็ชักมากขึ้นใช่ไหมคะยามันก็ไม่ทำให้เราเดินดีขึ้นนะพอดีเห็นคุณพี่เขาผ่ามาเป็นพี่สาว
ค่ะ มีตัวอย่างค่ะ
ตัวอย่างค่ะก็เลยแบบ
ค่ะ
มาปรึกษาคุณหมอค่ะว่าแบบเราอยากจะทำการผ่าตัดแล้วคือแบบ
ค่ะ
ทำงานมานานแล้วถ้าออกมาเดินกระดอกกระแดกกระดอกกระแดกเราไม่เอาละเราอยากทำให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
อยากจะคล่องแคล่วเหมือนเดิม
อยากคล่องแคล่วเหมือนเดิม
ค่ะ
ก็มาปรึกษาคุณหมอบอกเราอยากผ่าทั้งสองข้างเลยค่ะ
ค่ะ
เราไม่เอาแล้วข้างเดียวคือถ้าเจ็บก็เจ็บทั้งสองข้างเลย
โอ้โหนี่คือใจร้อนเลยนะคะ
คือมันแบบมันต้องใช้เวลาเหมือนกันค่ะไม่งั้นอีก 6 เดือนก็ต้องมาเจ็บอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ โอ้ขอเจ็บทีเดียว
เราไม่เอาแล้วเราเจ็บทีเดียวเลยค่ะคนดูแลก็จะได้แข็ง